นะคะ ที่ Phi phi island ค่ะ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศรอบๆ เห็นปลา อุ้ย เหมือนคลื่นแรงมากเลยค่ะ นี่คนรอบๆบนเรือ โอ้ย เรือโยก <laughs> เรือโยกแรงมากค่ะ บรรยากาศ รอบๆ แล้วก็ <laughs> โอ้ย หัวยุ่งกระจาย หัวยุ่งกระจายมากเลยค่ะ นี่รอบๆเกาะพีพี หัวแบบ ยุ่งมาก เดี๋ยวลองให้ดูปลาข้างล่าง เดี๋ยวนะคะ เห็นปลากันไหม เนาะ รอบๆ นี่ ในเรือนะคะ คนก็นั่งกินข้าวกัน ในบรรยากาศรอบๆในเรือ คร่าวๆ ข้างหลัง ข้างหน้า โอ้ย เหมือน คลื่นแรงมากเลยค่ะ รอบคร่าวๆ บรรยากาศ รอบๆ ทะเลเมืองไทยจ้า สวยอยู่นะ นู้น เรือจอด เรือจอดอยู่ อันนี้เป็นเกาะพีพีที่ภูเก็ตค่ะ เกาะพีพี เรือที่เมืองไทย สวยอยู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไว้รอบหน้า รอบหน้าพาไปเที่ยวใหม่ หูหน้าซีดมาก <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย